งานตรวจสอบอาคารตามกฎหมายนะครับ อาคารนี้เป็นอาคารสูง คือสูงเกิน 23 เมตร และเป็นอาคารใหญ่พิเศษ คือมีพื้นที่ใช้สอยเกิน 10,000 ตารางเมตรนะครับ ต้องใช้กฎกระทรวงฉบับ 33 ตามปีพ.ศ. 2535 เข้ามาจับในการตรวจสอบอาคารหลังนี้นะครับ อาคารหลังนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายเบื้องต้นก็คือจะต้องมีถนนรอบอาคารนะครับ ถนนมีความกว้างไม่น้อยกว่า 6 เมตรนะครับ อันนี้อาคารนี้ก็จะมีถนนรอบอาคารเลยนะครับ เริ่มแรกที่เราตรวจสอบอาคารเราก็ต้องทำการศึกษาข้อมูลเก็บข้อมูลแบบต่างๆ ข้อมูลอาคารใบอนุญาตอ1อ6นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการตรวจสอบรอบอาคาร เราจะเดินรอบอาคารตรวจสอบจุดรับน้ำดับเพลิงว่าใช้งานได้ไหม มีลิ้นปิดเปิดหรือไม่นะครับ ต่อมาเราก็ทำการตรวจสอบพวก เสาล่อฟ้าสายล่อฟ้านะครับ แล้วก็จุดที่สายล่อฟ้าลงดินนะครับ และสำคัญที่สุดก็คือเราต้องมาเช็ค ความต้านทานดินด้วยนะครับ ว่าความต้านทานดินต้องไม่เกินตามค่ามาตรฐาน ที่การไฟฟ้ากำหนดที่ 5 โอห์มนะครับ อันนี้เราก็ทำการทดสอบแล้วก็พบว่ามีค่าความต้านทานอยู่ที่ 0.48 โอห์มนะครับ ก็ไม่เกินตามมาตรฐาน หลังจากนั้นเราก็ทำการตรวจสอบพวกหม้อแปลงต่างๆนะครับ ดูสภาพโดยรวมมีวัชพืชไหม ขนาดหม้อแปลงมีพวกน้ำมันรั่วหรือไม่นะครับ สภาพโดยรวมโดยอ้างอิง รายงานการตรวจสอบไฟฟ้าประจำปี อันนี้เราก็ทำการตรวจห้อง MDB ตู้ไฟต่างๆ เปิดตู้ไฟมีหยากไย่ไหม มีสภาพเป็นยังไงไหม มีรอยไหม้ไหม มีอุณหภูมิขั้วสายเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือการตรวจเช็ค พวกตู้ FHC นะครับขอโทษครับ ตู้ Fire Control Panel นะครับ ก็เช็คพวก Pull Manual หรือ Smoke Detector สามารถทำงานและแจ้งเตือนมาที่ตู้ได้หรือไม่นะครับ อันนี้เราก็อาจต้องทำการสุ่มลอง test ดูนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการตรวจสอบภายในอาคารนะครับ หลังจากภายนอกแล้วเราก็เดินภายในอาคาร ภายในอาคารเนี่ยเราก็ตรวจดูว่าอุปกรณ์ความปลอดภัยเนี่ยเหมาะสมหรือไม่นะครับ ถ้าไม่เหมาะสมเราก็คอมเมนต์ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เป็นพวกอุปกรณ์ตรวจจับควันนะครับ มีการปิดฝาทำให้ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็นห้องที่ต้องมีฝุ่นนะครับ เขาก็เลยเอาฝามาปิด ดังนั้นการแนะนำก็คือเราควรจะเปลี่ยนเป็นพวกอุปกรณ์พวก heat detector นะครับ ตรวจจับความร้อนแทน ต่อมาเราก็ทำการสุ่มทดสอบพวกปุ่มกดแจ้งเหตุเพลิงไหม้หรือ Pull Manual นะครับ ว่าสามารถทำงานได้และแจ้งเตือนไปที่ตู้ Fire Control Panel หรือไม่นะครับ อันนี้เราก็ลองทำการทดสอบดู จุดไหนไม่ครอบคลุมเราก็สามารถคอมเมนต์ให้เจ้าของอาคารสามารถติดตั้งเพิ่มได้เพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็นตู้ Fire Hose Cabinet หรือ FHC นะครับ อันนี้มีการติดตั้งไม้สาย สายท่อฉีดน้ำเป็นแบบไหนมีวาล์วไหมนะครับ อันนี้บางตำแหน่งอยู่ด้านหลังซึ่งไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ อันนี้เราก็ต้องคอมเมนต์ให้เปิดช่องให้สามารถเข้าถึงได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องทดสอบตรวจสอบพวกถังดับเพลิงนะครับ มีการยกความดูว่าเสื่อมสภาพไหมมีการชั่งน้ำหนักดูนะครับ ถ้าเป็น CO2 เนี่ยเราจะใช้วิธีการตรวจสอบโดยการชั่งน้ำหนักนะครับ ถังลูกนี้จะอยู่ประมาณ 12 กิโลกว่าเกือบ 13 กิโลนะครับ ก็เช็คดู ถ้าน้ำหนักลดแปลว่า ถังรั่วนะครับ ต้องแก้ไข อันต่อมาก็ตรวจสอบพวกป้ายบอกทางออกทางหนีไฟนะครับ เช็คแบตเตอรี่ดูว่าแบตเตอรี่ของป้ายบอกทางหนีไฟเนี่ยเสื่อมหรือไม่นะครับ ถ้าเสื่อมก็ ต้องแนะนำให้ทำการเปลี่ยนนะครับ ต่อมาก็ต้องทดสอบพวก ไฟฉุกเฉินนะครับ หรือ Emergency Light นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ที่เนี่ย ไฟฉุกเฉินจะเสื่อมสภาพค่อนข้างจะไว เนื่องจากไฟฉุกเฉินมีอายุแค่ประมาณ 2 ปีนะครับ อันนี้เรา ก็เจอประมาณ 80%ของอาคารเนี่ยนะครับ พบว่าไฟฉุกเฉินเสื่อมสภาพนะครับ สนใจงานบริการตรวจสอบอาคาร ตามกฎหมายตรวจสอบประจำปี ตรวจสอบโรงงานอาคารสูงนะครับ สามารถติดต่อทางบริษัทมาได้เลยครับ